พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะเพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกับนุ้ยนะคะเข้ามารายงานสภาพอากาศว่าจังหวัดของเพื่อนๆเป็นยังไงนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหนอำเภอไหนเขียนมาบอกได้เลยค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะและทุกๆการติดตามค่ะตอนนี้นะคะหลิ่นฟาก็ได้อ่อนกำลังลงแล้วนะคะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะนับว่าโชคดีของบ้านเรานะคะถ้าไม่อย่างนั้นนะคะบ้านเราคงมีฝนตกแบบที่ผ่านมาและสร้างความเสียหายให้กับอีกหลายจังหวัดได้ค่ะโชคดีนะคะที่น้องเขาเหนื่อยซะก่อนและตอนนี้นะคะเราก็มาฟังพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงค่ะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ด้วยค่ะก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวนะคะระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวนะคะควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรงดการเดินเรือในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะอันหนึ่งพายุระดับสอง Depression หลิ่นฟานะคะได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณเมืองอัตตปือประเทศลาวแล้วค่ะทำให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันค่ะภาคเหนือมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกมีฝนช่วง สิบโมงเช้าถึงบ่ายโมงนะคะปริมาณฝน หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรและมีฝนอีกทีนะคะตอนบ่าย สามโมงถึงหกโมงเย็นค่ะปริมาณฝนก็ สองจุดสาม มิลลิเมตรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะไม่มีฝน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อำเภอจตุรพักตร์พิมานนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดฝนตกทั้งวันค่ะหนักสลับเบานะคะปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง สามจุดศูนย์ มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็น สิบสี่จุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะและช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน เก้าจุดสอง มิลลิเมตร อำเภอภูเวียงนะคะจังหวัดขอนแก่นฝนตกหนักสลับเบาตั้งแต่เที่ยงยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ปริมาณฝนช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็นนะคะ สามจุดเก้า มิลลิเมตรช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน สามจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาฝนตกทั้งวันค่ะปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็น ห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะและช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน สิบจุดห้า มิลลิเมตร อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะฝนตกทั้งวันค่ะตกประมาณ สิบโมงเช้านะคะถึงเที่ยงคืนปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็น ห้าจุดเก้า มิลลิเมตรและช่วงหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ห้าจุดสาม มิลลิเมตรค่ะ อำเภอโนนสูงนครราชสีมา ฝนตกตอนเที่ยงค่ะยาวไปจนถึงเที่ยงคืนปริมาณฝนเที่ยงนะคะถึงหกโมงเย็น เจ็ดจุดศูนย์ มิลลิเมตรและหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ สี่จุดแปด มิลลิเมตรค่ะ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู มีฝนตอนเที่ยงถึงเที่ยงคืนค่ะปริมาณฝนตอนเที่ยงนะคะถึงหกโมงเย็น สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตรและช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะก็ หกจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงคราม และนครปฐมค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะคุณบัณฑิตคะนุ้ยไม่รู้ว่าคุณบัณฑิตอยู่อำเภออะไรนะนุ้ยเลยเช็คให้ที่อำเภอเมืองค่ะวันนี้ครึ้มทั้งวันค่ะช่วงสายมีฝนโปรยนะคะแบบปรอยปรอยปรอยมากๆปริมาณฝนก็แค่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรแล้วก็ตกอีกทีตอนหกโมงค่ะถึงเที่ยงคืนปริมาณฝนก็ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครส่วนมากนะคะฝนตกเป็นละอองค่ะตอนช่วง ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็นนะคะปริมาณฝนก็ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรแล้วก็ตกอีกทีตอน สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะปริมาณฝน ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรค่ะภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะวันนี้นะคะฟ้าครึ้มทั้งวันไม่มีฝนค่ะอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราฝนโปรยช่วง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงค่ะปริมาณฝน ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรและตกอีกทีก็ช่วงบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะปริมาณฝน หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรแล้วก็ก่อนนอนมีตกอีกทีนะคะตอนสองทุ่มยาวไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะปริมาณฝน หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะวันนี้ฝนทั้งวันค่ะตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึงสามทุ่มนะคะปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง ห้าจุดสาม มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็น แปดจุดสอง มิลลิเมตรและช่วงหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะฝนตกทั้งวันตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง หกจุดเก้า มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็น เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะและหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ สี่จุดเก้า มิลลิเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะฝนตกทั้งวันค่ะตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ฝนหนักนะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง หกจุดเก้า มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็น สิบจุดเจ็ด มิลลิเมตรและช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะก็ เก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบและมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะวันนี้ฟ้าครึ้มทั้งวันค่ะแต่อาจจะมีฝนตกเป็นละอองละอองในช่วงบ่ายๆนะคะแล้วก็มีฝนอีก ทีหนึ่งนะคะช่วงสามทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝนช่วงสามทุ่มถึงเที่ยงคืนวัดได้ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย